ป้องกันแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวทกับแสนไกรศิษย์ครูอ๊อด พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ สวมกางเกงสีแดงศึกป้องกันแชมป์แล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นแชมเปี้ยนแน่นอนครับคนนี้ Yodkhunpol Sittripoom นี่ผู้ท้าชิงนะครับแสนไกรศิษย์ครูอ๊อด แสนไกรนี่อดีตแชมเปี้ยนรุ่นนี้ครับนี่เสียนาวครับผู้จัดศึกคราวนี้ ฐานที่สอนก็พรมน้ำที่หน้าครับ ครูออสก็ถอดมงคลให้กับยอดขุนแสนไกรนะครับ ทางฝั่งคุณฐานิสรก็ ประพรมน้ำถอดมงคลให้กับทางฝั่งยอดขุนพล กรรมการระดมนบางช้างครับสับมือว่าชกได้ หนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาผู้ชมให้ผู้ท้าชิงครับกางเกงสีน้ำเงินนั้นได้เปรียบ สองหนึ่ง เพราะมาฟอร์มหลังๆนี่ดีเหลือเกินครับ และแว่วว่าครับว่าทางฝั่งของยอดขุนพลนั้น มี สภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักครับไม่เรียกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในการชกครั้งนี้แฟนมวยสืบทราบมาว่านี่ทางฝั่งพี่ชายครับพี่ชายของกางเกงน้ำเงินครับกังวานน้อยอศรีบัวลอยอดีตแชมเปี้ยนรุ่นนี้แหละครับ นี่เป็นพี่น้องกันแล้วก็ได้แชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันของเวทีเดียวกันมาแล้วนะครับ ยอดขุนพลครับกางเกงสีแดงเจ้าของฉายาพรานศอกร้อยเข็มชกกับใครนี่แม่ฟันคู่ต่อสู้ไม่แตกนี่นะครับ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไปเลยนะครับ ตอนนี้นี่ ฟันศอกคู่ต่อสู้แตกเกินร้อยเข็มไปแล้วเป็นนักมวยที่ใช้อาวุธศอกได้ดีที่สุดในเมืองไทยในขณะนี้ครับยอดขุนพล เดินเข้าหาแต่ว่าโอ้โหดูครับฟันศอกน่ากลัวไหมครับไม่โดนยังน่าเสียวไส้เลยครับ ยอดขุนพลเดินเข้าไปเหมือนเดิมครับอายุยี่สิบสี่ปีแล้วครับมวยร้อยเอ็ด แสนไกรนั้นอายุยี่สิบปีครับมวยโคราชมวยบัวใหญ่ครับดูครับเอาหน้าแข้งอัดหน้าท้องไม่ให้เข้าใกล้ครับแล้วหมุนออกไป สุดยอดของจังหวะฝีมือก็อยู่ที่แสนไกลครับนักมวยค่าตัวเกินแสนแล้วครับ ค่าตัวถึงแสนสองยอดขุนพลนั้นแสนหนึ่ง ดูยอดขุนพลเดินนะครับ เดินไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมเอาแล้วครับฟันศอกดักด้วยแสนไกล แล้วก็ดูตั้งกำแพงหน้าครับเอาเข่าตั้งหน้าแข้งตั้งดูครับหมดยกที่สอง ดูภาพช้าครับยอดขุนพลเดินเข้าไปหา วางแข้งคืนแล้วดูฟันศอกไม่โดนยังเสียวไส้เลยครับ เดินเข้าไปหา นี่ครับฟันศอก เป็นนักมวยไทยที่ใช้ศอกได้ดีสุดในขณะนี้ครับยันเอาไว้ครับแสนไกลยันเอาไว้ตั้งกำแพงหน้าตั้งเอาไว้ครับไม่ให้เข้าใกล้ ยอดขุนพลดันหน้าจะทำยังไงดีครับดูครับตั้งเอาไว้งี้ครับเข้าไม่ถึงว่าจะฟันศอกแอนหน้าหลบซะอีกนะ คุณฐานิสรบอกยกนี้เดินเลยนะแพ้เขาไม่ได้นะบอกยอดขุนพล ครูออสบอกให้ใจจังหวะฝีมือครับเรามันประเภทจังหวะฝีมือ ยกที่สามครับหมดยกที่สองนะครับ ฝั่งผู้ท้าชิงกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ ห้าสอง ตัวเตี้ยกว่านะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแชมเปี้ยนกางเกงสีแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าไถนาได้ไหมไถนาไหม โอ้โหดูครับบวกศอกครับสปริงเชือกบวกศอกครับ รู้ว่าโดนไถนานี่บวกศอกเลย เดินแล้วครับฟันศอกอีกแล้ว ยกสามนะครับแม่ตั้งกำแพงหน้าอีกแล้วครับเอาเข่าเอาวางแข้งแล้วหนีออกไป ดูยอดขุนพลเดินตีหน้ายักษ์ครับ อย่าไปสบตานะครับตาแกนี่มีแววอำมหิตจริงๆเหมือนกับยอดโฟร์แมนในยุคหนุ่มๆทีเดียวครับ ใครจ้องตาแล้วก็แหมแรงหายหมดไปครึ่งหนึ่ง ดูครับเดินแล้วครับยอดขุนพล เร่งแล้วครับ ลูกพี่สั่งเร่งเอาแล้วครับจะบวกศอกเหมือนกันแสนไกล แหมมวยคนนี้นี่ฉวัดเฉวียนดูตั้งกำแพงหน้าแล้วครับตั้งกำแพงหน้าและแอนแอนหลบด้วยครับดูสิครับแม่ร้ายมากศอกไม่ถึงสิครับแบบนี้ เดินแล้วยอดขุนพลวางแข้ง เอาละครับไถได้ไหมยอดขุนพลไถ อ้าวโหแทงหน้าขา ดูครับเดินแล้วครับ ตั้งกำแพงหน้าไว้ตลอดครับแสนไกล ตั้งอีกแล้วครับ แล้วก็หลบวางแข้งยกบังปลายเท้าไม่รุนแรงโอ้โหฟันศอกโจโจมจริงๆครับดูครับ แล้วหน้าตาแกน่ากลัวจริงๆครับยอดขุนพลเนี่ยฟันศอกไม่เข้าอีก ยังไม่ได้ดูครับตั้งกำแพงหน้าแล้วเจอศอก ตั้งกำแพงหน้าอีกทำลำบากเหมือนกันครับดูแสนไกลแกตั้งกำแพงหน้าตลอดเข้าไม่ถึง วางแข้ง แหมกรรมการก็โยกเชือกเหลือเกินอัปคัตแสนไกลต้องหมุนวนครับต้องประคองตัวให้รอดยกสามให้ได้เพราะว่าได้ข่าวมาว่ายอดขุนพลซ้อมไม่ค่อยจัด ร่างกายไม่ดี ยอดขุนพลป้องกันแชมป์นะครับกางเกงแดงนี่เป็นแชมเปี้ยนโดนรับแข้ง คืนแข้งเอาแล้วครับคืนแข้งฮุกไม่เข้าอัปคัตไม่โดน เอาแล้วครับโดนฮุกทีหนึ่งแกเดินไม่ให้หายใจหายคอเลยครับ แทงแทง แสนไกลต้องถอย แหมอยากได้แชมเปี้ยนก็ต้องทนเอาหน่อยครับ กลัวศอกก็กลัวเหมือนกันแต่หมุนให้ดีก็พอหลุดไปได้เหมือนกันเอาแล้วครับหนี แสนไกลนี่ต้องพยายามทำเกมให้ยืดเยื้อเตะหน้าอกเลยครับ หาไม่เจอครับคว้าไม่ค่อยติด เดินคว้าไหมแหมเตะลมอีกแล้ว แสนไกลนี่ต้องการให้เกมยืดเยื้อเอาแล้วครับทำท่าจะหล่นเหมือนกัน หมุนออกไปได้ เตะไม่โดนโดนฮุกทีหนึ่ง แหมมันไม่เนื้อครับยอดขุนพลแสนไกลเกมครับพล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 ับดูครับตั้งกำแพงหน้าบ้างหมุนบ้างเอ้าโหฟันศอกก็ย่อตัวหลบซะอีก <laughs> ว่าแสนไกลนี่ ลิงลมเลยครับยังกับลิงลมทีเดียวปราดเปรียวเหลือเกินดูครับ มีดักหมอแล้วครับเจอทัศศอกเอากองเชียร์สั่งเดิน แม่วิ่งเลยครับกองเชียร์สั่งเดินนี่แกวิ่งเลยอ้าวแม่หมดยกพอดี ดูหน้าตาครับไม่มียิ้มครับ ไม่ทราบว่าตอนจีบสาวยิ้มหรือเปล่า ทำหน้าแบบนี้สงสัยจีบสาวไม่ติดแน่นอนครับหน้าตาน่ากลัวเหลือเกินเดิน วางแข้ง ขืนแข้งฮุกไม่โดนอัปเปอร์คัตก็ไม่โดนครับอัปเปอร์คัตก็ไม่โดน ได้แต่เสียวครับ ดูครับเตะกราดฟันศอก เสียหลักนะครับแม่ไปโดนอาวุธครับ
ไอ้คุณ ฟังพี่ตรงนะยกสี่แล้วนะมึงเดินค้ำค้ำแล้วแทงแล้วฟันสลับ นะมีสลับหมัดสลับแทงนะ
คุณฐานิสรบอกว่าไอ้ขุน ก็ชื่อเล่นของยอดขุนพลนะครับว่าต้องฟันฟันก็คือฟันศอกแทงสลับก็คือแทงเข่า ทางครูออสก็บอกว่าต่อยต่อยต่อยหลอกหลอกต่อยหลอกหลอกต่อยแล้วก็เตะเข้าไปแกบอกว่าเตะเข้าไปเตะก็คือเตะครับภาษาโคราช ยกที่สี่ครับหมดยกที่สามครับราคาเหลือสามสองครับกางเกงน้ำเงินเบอร์ชิงจากห้าสองเหลือสามสอง ครูออสสั่งให้ต่อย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 เร็วๆนะครับต่อยเยอะๆแล้วก็หมุนเอาแล้วครับยอดขุนพลเดินชนตลอด มา แสนไกลวันนี้นี่มาดันหน้าแล้วตั้งกำแพงหน้าไม่ให้เข้าถึงตัวครับดูครับดันครับดันยาวๆไว้ตั้งกำแพงหน้าศอกก็ไม่ถึงสิครับ ดูครับดันเอาไว้ครับพอฟันศอกก็ไม่ถึงทำการบ้านมาดีเลยครับครูออส ดันเอาไว้ครับดันอย่างนี้ครับฟันศอกฟันศอกก็เหลือแขนครึ่งเดียวสิครับฟันไม่ถึง ดูครับดันเอาไว้ครับอ้าวแล้วครับเผลอก็ฟันซะด้วย ยอดขุนพลล็อกเหน็บเข่าไม่ได้ครับ แทง ดันเอาไว้แม่ดันอย่างนี้ศอกทำงานไม่ได้เลยนะครับดูครับหมุนวางแข้ง แทงไม่เข้า วางแข้งแม่วางแล้วค้ำด้วยครับ วางแข้ง ยอดขุนพลฟันศอกไม่ถึงครับ วางแข้งก็ไม่โดนครับเร็วเหลือเกินครับวันนี้แสนไกลนี่มาดีสามสี่ไฟหลังนี่มาชกดีเหลือเกินครับแสนไกลนี่ดูครับ หมุนวนหมุนวน ใช้ความเร็วครับ สั่งเดินครับคุณฐานที่สอนบอกเร็วซี่เร็วซี่ดูจากปากนะครับบอกยอดขุนพล ว่าพี่มาชกเองมะ เหนื่อยแล้วครับนักมวยซ้อมไม่ค่อยดีนักด้วยแหมสั่งให้เดินเร็วดูครับ เตะลมเลยครับ นักมวยนี่ถ้าหากว่าตอบโต้ลูกพี่ได้คงจะบอกเหมือนกันละพี่น่าจะชกเองแบบนี้หมดแล้วครับยอดขุนพล มวยบางทีนี่พอเจ็บป่วยในระหว่างฝึกซ้อมครับ ซ้อมไม่ดีก็ ร่างกายก็ไม่ดีครับ วางแข้ง เดินเข้าไปชนแข้งเหลือแต่ตัวกับหัวใจครับแรงไม่มี เดินหนาวครับเจอกระแพงหน้าอีกแล้วครับเจอกระแพงหน้าก็รำคาญครับ ทำอะไรเขาไม่ถนัดดูครับตั้งกำแพงหน้าดูครับ ฟันศอกก็ไม่ถึงอีกดู ว่าวันนี้แสนไกลทำการบ้านมาเนียบเลยนะครับครูออสแหมยิ้มน้อยๆครับน้อยๆแต่พองาม วางแข้งหมุนอีกแล้วครับเตะไม่เตะเปล่าหมุนอีกต่างหากหลบหลีกดีเหลือเกินวันนี้ ดูครับเบาๆนี่อนุญาตให้เตะได้เบาๆไม่เป็นไรให้เตะได้หมดยกที่สี่ไปเลยครับ ยี่สิบห้าหนึ่งเลยครับยกนี้ดูครับตั้งกำแพงหน้าอีกแล้ว ดันด้วยตั้งกำแพงหน้าด้วยครับเผลอๆก็หมุนเตะสักทีหนึ่ง ยอดขุนพลก็ตั้งใจจะไปฟันเขาครับแต่เขาดันไม่ยอมโอ้โหเผลอก็โดนฟันซะอีกนะ แม่วันนี้ศอกไม่ทำงานครับพรานศอกร้อยเข็ม
รับเขาทั้งยกกับยกสี่มึงถอยทำไมใครบอกให้มึงถอย
แม่ต่อว่าเลยครับถอยทำไมใครบอกให้ถอย
ชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปแม่งเขาก็ตายแล้ว
โอ้โหพูดภาษาอังกฤษด้วยครับบอกให้ชาร์จเข้าไปชาร์จเข้าไปโจมตีเลยครับชาร์จเลยครับแบบฉลาม attack ว่ากันอย่างนั้น อือหือบอกว่าชาร์จเข้าไปเขาก็ตายแล้วแต่ว่ากว่าจะชาร์จหมดแรงครับพี่ว่าพี่บอกให้ชาร์จแต่ว่าน้องหมดแรงครับ เออ ต่อว่าต่อขานอย่างว่าครับลูกพี่ลูกน้องกันก็ต่อว่าพอเสร็จแล้วก็นั่งปรับทุกข์ด้วยกันลูกน้องแพ้ก็เจ็บตัวพี่กันเจ็บใจครับเพราะว่าเสียมากกว่าอย่างอื่น ว่าบางคนนี่รักมากเสียมากว่ากันอย่างนั้น ขวาครับยี่สิบวิ่งเข้าไปหาชาร์จแล้วครับแต่ว่าแหมเหลี่ยมเขาจัดเหลือเกิน แหมหมุนอีกแล้วครับ ดูครับจะคว้าไม่ได้ครับ พยายามเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูครับแสนไกลนี่แกเร็วมาก คู่นี้นี่ไฟนี้เป็นไฟที่สามนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละไฟนี่เป็นไฟที่สามด้านออกไปแล้วครับ คุณฐานิสรหมดแรงใจแล้วก็ท่าทางเสียงปี่กลองเชิดแล้ว ภาพยนตร์จะอวสานแล้วล่ะครับอย่างนี้แม่ แสนไกลบอกพอดมั่งสบตาก็อ่าครับอ่อนก็สี่ปีคุกเข่าขอเข้ามาลูกพี่เขา ก็มาไม่ค่อยดีครับวันนี้ข่าวว่าครับแม่ครูออสมองอย่างยิ้มยิ้มแบบแชมป์อีกแล้วเรานี่พันเอกกิจจาวิษณุวงศ์ครับกรรมการสักขีพยานและก็ส่งให้โฆษกประกาศ
ที่ผู้วัดกินเนรวัต ให้แดงยี่สิบสามครึ่ง ให้น้ำเงินยี่สิบสี่ครึ่ง
ก็ชนะเอกฉันท์ครับสามเสียงครับยี่สิบสามครึ่งกับยี่สิบสี่ครึ่ง
คะแนนเป็นเอก
ก็เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ครับมานี่บิ๊กจอนครับช่างภาพของ ยอดมวยเอกขอถ่ายรูปเลยนะครับ วันพุธนี้ครับวางตลาดแล้วครับพรุ่งนี้นะครับ